ภาพความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ระหว่างการพิจารณาเลื่อนการเลื่อนร่างพระราชบัญญัติปรองดองมาพิจารณาเป็นเรื่องที่ประชาชนรับไม่ได้นะคะ แต่นั่นกลับกลายเป็นความภาคภูมิใจของสสพรรคประชาธิปัตย์ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
นี่คือการกระทำของพรรคการเมืองเก่าแก่ที่มักอ้างเสมอว่าเชื่อมั่นในระบอบรัฐสภา ถือเป็นความสำเร็จของพรรคประชาธิปัตย์ในการจุดกระแสคัดค้านการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติปรองดอง เป็นความสำเร็จที่ไม่เลือกวิธีการ ไม่ว่าจะเป็นการประดิษฐ์วาทกรรมคำหยาบคาย การใช้ผ้าคาดหัว ถือป้ายประท้วง แม้กระทั่งการฉุดกระชากประธานสภาออกจากเก้าอี้ หรือการขโมยเก้าอี้ประธานสภาไปซ่อน รวมถึงเกมนอกสภาที่ใช้สื่อของตัวเองอย่าง Blue Sky Channel และการประสานกับมวลชนของกลุ่มพันธมิตรในการปลุกระดมเคลื่อนไหว
ลากอีกคนนึงอีกโอ้ลากมาลากเอาอีกลังลังสีมาลังสีมา ลังสีมา ลังสีมาลากอีกตัวนึงอีก นะพี่ ลาก นี่ครับ เอา เอาเดี๋ยวจะทะเลาะกันนะ
จากใบหน้ายิ้มแย้มอย่างมีความสุขหลังการกระทำดังกล่าวของสสในพรรคประชาธิปัตย์สะท้อนให้เห็นว่า ทุกคนต่างภาคภูมิใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสภา ซึ่งสวนทางกับความรู้สึกของประชาชนทั่วประเทศและสื่อมวลชนส่วนใหญ่ ที่เห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าละอายต่อวุฒิภาวะของสสฝ่ายค้านไทย ภาพที่ออกมาช่างให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากวาทกรรมสวยหรูของอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และอดีตประธานสภาอย่างนายชวนหลีกภัย รวมทั้งนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนปัจจุบันที่เคยบอกว่า เชื่อมั่นในระบอบรัฐสภา เพราะหากพวกเขาเชื่อมั่นอย่างนั้นจริงๆก็คงไม่เกิดภาพเหตุการณ์เช่นนี้ ยังสะท้อนให้เห็นธาตุแท้ของพรรคการเมืองเก่าแก่พรรคนี้ที่อยู่มาได้ทุกยุคทุกสมัยว่าเขาจะเชื่อมั่นต่อระบอบรัฐสภาก็ต่อเมื่อพรรคตัวเองมีเสียงข้างมากและได้ประโยชน์เท่านั้น เช่นเดียวกับพฤติกรรมความเชื่อมั่นต่อการรัฐประหารและปฏิวัติ แม้ปากจะพูดสวยหรูว่าคัดค้าน แต่คนในพรรคประชาธิปัตย์จะไม่ออกมาปริปากใดๆหากพวกเขาได้รับประโยชน์ต้องยอมรับว่าบทบาทการสร้างกระแสผ่านสื่อมวลชนโซเชียลมีเดียและการเล่นละครดราม่าของสสพรรคประชาธิปัตย์ทำได้อย่างสมบทบาท ชนิดที่ละครช่วงหัวค่ำในช่องฟรีทีวียังต้องยกนิ้วให้ และเป็นที่ถูกอกถูกใจของคนไทยกลุ่มหนึ่ง แต่หากนำมาคิดทบทวนว่าการกระทำเหล่านี้ประชาชนและประเทศชาติได้ประโยชน์อะไรบ้าง และบทบาทเหล่านี้คุ้มค่ากับภาษีและคะแนนเสียงที่ประชาชนมอบให้หรือไม่ เพราะเสียงสะท้อนผ่านสื่อไม่ว่าจะเป็นกระแสหลักหรือในโซเชียลมีเดียต่างก็บอกว่านี่ไม่ใช่บทบาทฝ่ายค้านที่คนไทยส่วนใหญ่คาดหวัง ความภาคภูมิใจในการเล่นเกมการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์จึงเป็นเพียงความสะใจในสภา เป็นรอยยิ้มที่มีผลประโยชน์และเกมแย่งชิงอำนาจอยู่เบื้องหลัง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นประโยชน์และไม่ใช่ความภาคภูมิใจของคนไทยส่วนใหญ่เลยแม้แต่น้อย ทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น รายงาน